เสื้อลินิน à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อลินินงานปักนะคะ อันนี้ปักลงผ้าขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย อันนี้คือปักสี two-tone นะคะ คือตัวผ้าลินินตัวนี้เขาจะเป็นลินินเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็เป็นสีครีมทั้ง3สี ใส่ลายปักเข้าไปโทนสีน่ารักมาก มีเขียวน้ำเงินแล้วก็แดงนะคะ ทรงเสื้อตัวนี้จะเป็นคอเหลี่ยมวีนะคะ แล้วก็ติดผ่ากระดุมด้านหน้า รอบเอวเขาก็จะจับ จิกเป็น จีบแบบนี้ที่ชายเสื้อนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้ตัดต่อเอวนะคะ เป็นการจีบแบบ เข้าดาร์ทแล้วก็จีบปล่อยที่ชายเสื้อนะคะ จบด้วยการเย็บเชิงรอบลำตัว นี่คือใส่ตัวนี้จะเชฟสวยมาก เอวเขาจะไม่เน้นนะคะ จะไม่ทำให้ดูแบบมีหน้าท้อง เพราะว่ามันเป็นจิกแบนเรียบๆ เก็บชายเสื้อเฉยๆนะคะ ส่วนทรงแขนสี่ส่วนงานปักนะคะ โชว์ลายง่ายๆเลย ไม่เน้นตัดต่อเยอะ แล้วก็จบขอบอย่างยืดที่ขอบแขนนะคะ มาทั้งหมด3สีนะคะ ไซส์ S ถึง 3XL แดงน้ำเงินเขียวนะคะ เสื้อลินิน à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อลินินงานปักนะคะ อันนี้ปักลงผ้าขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย อันนี้คือปักสี two-tone นะคะ คือตัวผ้าลินินตัวนี้เขาจะเป็นลินินเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็เป็นสีครีมทั้ง3สี ใส่ลายปักเข้าไปโทนสีน่ารักมาก มีเขียวน้ำเงินแล้วก็แดงนะคะ ทรงเสื้อตัวนี้จะเป็นคอเหลี่ยมวีนะคะ แล้วก็ติดผ่ากระดุมด้านหน้า รอบเอวเขาก็จะจับ จิกเป็น จีบแบบนี้ที่ชายเสื้อนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้ตัดต่อเอวนะคะ เป็นการจีบแบบ เข้าดาร์ทแล้วก็จีบปล่อยที่ชายเสื้อนะคะ จบด้วยการเย็บเชิงรอบลำตัว นี่คือใส่ตัวนี้จะเชฟสวยมาก เอวเขาจะไม่เน้นนะคะ จะไม่ทำให้ดูแบบมีหน้าท้อง เพราะว่ามันเป็นจิกแบนเรียบๆ เก็บชายเสื้อเฉยๆนะคะ ส่วนทรงแขนสี่ส่วนงานปักนะคะ โชว์ลายง่ายๆเลย ไม่เน้นตัดต่อเยอะ แล้วก็จบขอบอย่างยืดที่ขอบแขนนะคะ มาทั้งหมด3สีนะคะ ไซส์ S ถึง 3XL แดงน้ำเงินเขียวนะคะ